สวัสดีค่ะพี่น้องชาวสวนยางทุกท่านคลิปนี้มาแจ้งราคายางประจำวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดูว่าราคาจะเป็นอย่างไรก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยกับคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทยน้ำยางสดหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคากิโลกรัมละ สี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ค่ะเป็นราคาทรงตัวไม่ปรับขึ้นปรับลงเมื่อเทียบจากวันก่อนนะคะสำหรับราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่สิบห้าบาทแปดสตางค์ต่อกิโลกรัมยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคาอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัมยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่สิบบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะถัดมาเรามาเช็คกันต่อกับราคาประมูลยางแผ่นดิบยางแผ่นดิบความชื้น สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์ต่อกิโลกรัมยางแผ่นดิบความชื้น ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่สิบสามบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์ต่อกิโลกรัมหมายเหตุราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่สิบเก้าบาทแปดสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะถัดมาเรามาเช็คกันต่อกับราคาประมูลยางแผ่นรมควันยางแผ่นรมควันชั้นสาม สี่สิบเจ็ดบาทหนึ่งสตางค์ต่อกิโลกรัมปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดหนึ่ง สตางค์นะคะแผ่นยางแผ่นรมควันชั้นห้า สี่สิบห้าบาทแปดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมยางแผ่นรมควันฟองอากาศ สี่สิบห้าบาทแปดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมยางแผ่นรมควันคัตติ้ง สี่สิบสองบาทสามสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมหมายเหตุราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัมน้ำหนักโดยประมาณการค่ะโชคดีร่ำรวยทุกท่านคลิปนี้แอดมินขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย